ฟังชัดๆจากปากบิ๊กตู่นะฮะว่าวางมือทางการเมืองหรือไม่และมีการพูดถึงการจัดตั้งรัฐบาลด้วยบอกว่าจับตามองอยู่รัฐบาลที่มีเสถียรภาพแล้วก็ลดความขัดแย้งและที่สำคัญยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติฟังเสียงบิ๊กตู่กันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปีนั้นผมขอขอบคุณทุกคน ที่ได้ให้กำลังใจในการทำงานของผมและรัฐบาลมาโดยตลอด และในวันนี้พวกเราทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่า ได้ผ่านการเลือกตั้งตามกระบวนการของระบอบประชาธิปไตยมาแล้ว ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ร่วมกันออกมาใช้สิทธิ์ของตนเองนะครับขอแสดงความยินดีกับทุกพรรคการเมืองที่รับคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชน จากนี้ไป ก็คงอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการ นะครับของการจัดตั้งรัฐบาล ก็ยินดีนะครับและจากนี้ไปก็ขอให้ประชาชนคนไทยทุกคน ได้ร่วมมือกัน สร้างความรักความสามัคคี ความมีเสถียรภาพให้กับประเทศชาติโดยปราศจากความขัดแย้งร่วมมือกันในการพัฒนาชาติบ้านเมืองกันต่อไป ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติให้มั่นคงและปลอดภัย รัฐบาลนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะถือว่าเป็นถ้อยแถลงแรกเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาตินะฮะ
ผมพี่น้องประชาชนทุกคนที่เคารพนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปีนั้นผมขอขอบคุณทุกคน
เพราะจำได้ไหมตั้งแต่วันเลือกตั้งมากลางคืนท่านก็กลับบ้านนะฮะเมื่อ
ที่ได้ให้กำลังใจในการทำงานของผมและรัฐบาลมาโดยตลอด
ค่ะ
วานเนี่ยก็เข้าทำเนียบแบบไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแต่อย่างใด
และในวันนี้พวกเราทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่า
ค่ะ
ได้ผ่านการเลือกตั้งตามกระบวนการของระบอบ
เมื่อเช้าเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นิดเดียวนะ
เป็นนายก
หัน
ประชาธิปไตย
อยู่
มายิ้มแล้วบอกว่าเป็นนายกอยู่นะครับ
มาแล้ว ผมขอ
อา
และนี่ฮะหลังจากประชุมครม.
ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ร่วมกันออกมาใช้สิทธิ์ของตนเอง
ก็ลงมาที่โพเดียมนี้แล้วก็มาพูดประโยคนี้ฮะไม่ยาวฮะสั้นๆและไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนถามว่าจะวางมือทางการเมืองหรือไม่ตอนเดินเนี่ยนะคุณต่ายสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเราตะโกนถาม
อ้าว ค่ะ
ท่านนายกจะวางมือทางการเมืองการเมืองหรือไม่ท่านไม่ตอบท่านเดินขึ้นไปเลยตะโกนถามอีกนะฮะบอกว่าเอ๊ะถ้าพรรคเพื่อไทยจะหันหลังมาจับมือกับขั้วรัฐบาลลาจากก้าวไกลมาเนี่ยพลเอกประยุทธ์คิดว่ายังไงนะครับพลเอกประยุทธ์ตอบเพียงแค่ว่าไม่ทราบ
รัฐบาลนะครับ ผมพี่น้องประชาชนทุกคนที่เคารพนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปีนั้นผมขอขอบคุณทุก
ใครจะมองเรื่องนี้ก็มองไปสิ
อืม
คน
เออนะฮะแล้วก็เดินขึ้นไปเลย
ที่ได้ให้กำลังใจในการทำงานของผมและรัฐบาลมาโดยตลอด
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะมันมี เพจที่แซวนะ
และในวันนี้พวกเราทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่า
ในช็อตในจังหวะที่พลเอกประยุทธ์เจอพี่ชาย
อืม
นะฮะพลเอกประวิตรนะครับนี่ฮะเพจของคุณวัฒนานานุ่วมนักข่าวสายทหารชื่อดังโพสต์รูปพลเอกประยุทธ์ในสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสระหว่างที่เจอกับพี่ใหญ่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกในการประชุมครม.นะครับนี่เสร็จสิ้นการประชุมแล้วก็มาเจอกันนะฮะโดยพลเอกประยุทธ์ได้เป็นฝ่ายที่เดินไปหาพลเอกประวิตรที่กำลังจะกลับบ้านโดยถามบอกว่าพี่จะกลับบ้านหรือไปที่พัก บิ๊กป้อมบอกว่ากลับบ้านพลเอกประยุทธ์ก็เลยแซวบอกว่ากลับบ้านพักผ่อนก่อนใช่ไหมแล้วก็หัวเราะกันแบบนี้
อืม อืม ค่
ค่ะ
อ่ายังดีกันอยู่นะพี่น้อง
ะอืม
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับ
รักกันค่ะ
อะแล้วนอกจากนั้นเนี่ย คุณผู้ชมพาไปดูทางฝากฝั่งของพรรคภูมิใจไทยหน่อย เพราะว่าวันนี้ประชุมครม.ภูมิใจไทยแกนนำไม่มีใครมานะ
อ่า คุณอนุทินลาลาการประชุมครม.
ใช่ แล้วนี่ค่ะ แถลงการของทางภูมิใจไทยก็คือขอบคุณประชาชนนั่นแหละที่สนับสนุน
ครับ
แล้วก็บอกว่าขอยืนยันนะหลักการของพรรคคือให้พรรคที่ได้รับการเลือกตั้งลำดับที่หนึ่งจัดตั้งรัฐบาล
อืม
แล้วภูมิใจไทยบอกว่าไม่เคยให้สัมภาษณ์หรือแสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลเพราะมันมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ไงคะ
เออก็ก่อนหน้านี้แหมก็คิดว่าภูมิใจไทยจะไปร่วมอยู่ใน รัฐบาลเขาเออ
ใช่ แล้วก็บอกด้วยนะว่าถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรเนี่ยจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการที่ที่ทำการพรรคนะคะ
เออนะครับ
อืมค่ะ
อืม
แต่หลักๆบอกว่าจะรอผลการประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการจากกกตก่อนนะ
ใช่
ใช่ฮะ
คะ
ค่ะ